อือหือ จูบแรกแสนหวาน สวัสดีค่ะ พบกับเกม The Sims 4 นะคะ เราอยู่กับ Challenge มีแฟน 10 คนโดยห้ามโป๊ะ ก็ EP ที่แล้วเนี่ย น้องเฮล่าของเราก็ไปแคสตัวนะคะ แล้วก็ผ่านการเป็นนักแสดงแล้วก็ได้เลื่อนขั้นเป็นนักแสดงเบื้องหลังนะคะ แล้วก็ครั้งที่แล้วอ่ะเราได้เงินมา 500 นะคะ เยอะมากจริง กีตาร์ระดับ2ได้เงิน 490 อุ๊ย แต่ไออันเดิมมันได้เยอะจังเลยอ่ะ มันได้ 500 อ่ะ แต่เราอยากลองทำเพลงบ้างอ่ะ ลองเป็นอันนี้แหละ การ เล่นกีตาร์ระดับ2 แล้ววันนี้ต้องทำอะไรอีกไหม ให้น้องฝึกอีกสักหน่อยดีกว่า อ๋อ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนที่น้องจะฝึกให้น้องไป ซื้อนี่ก่อนแล้วกัน ตัวกำจัดโลนนะคะ เพราะว่าน้องอึดอัดมาก คันรุนแรงอะค่ะ วันหยุดที่ดีนะคะ จากการทำให้วันหยุด อ่ะ โอ้โห 200 เลยเหรอ แพงไปปะเนี่ย แล้วก็อันนี้มาคลายเครียด วันหยุดสำคัญที่เพิ่งจบไปนับเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำ เพราะเฮล่าได้ทำประเพณีหลายๆอย่างที่เขาปลื้มนะคะ อ่ะ แล้วรอให้น้องกลับมาฝึกเล่นกีตาร์ โชคชวนเราไปเดทนะคะ ที่บาร์บ้านเพื่อน ไม่เป็นไรล่ะ ขอบคุณ เดี๋ยววันนี้ไปชวนจอนนี่ดีกว่า เนาะ อ่ะ รอน้องกลับมาก่อน เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นโทรเรียก
Nifski.
จอนนี่ จอนนี่ ชวนมาเที่ยวเล่นที่นี่เลย
Sabavia Vor.
จอนนี่คะ
Zaffo.
คุณจะมาเที่ยวเล่นที่บ้านฉันไหม
Kili.
มาเถอะนะ
Evan.
นะ จอนนี่บอกว่าจะรีบมาเดี๋ยวนี้ โอเค มาแล้ว โอ้โห นี่คือชุด หน้าร้อนของจอนนี่อ่ะเนี่ย โอ้โห ชุดน่ารักว่ะ เชิญเข้ามาก่อน ดูเอวเราเล็ก น่ารักจังเลย ชุดน่ารักมากเลยอะ
Sabal Yosa.
เชิญเข้ามาเลยค่ะ จอนนี่
Ah, sure, sir.
แล้วก็เดี๋ยวเราไป นั่งคุยกันนะคะ คือคุยกันก่อน ถามถึงสีโปรด แล้วก็ให้ทั้งคู่เนี่ย นั่งคุยกันที่นี่
Chipagove. Chipagava.
Gorbet.
คุณชอบสีอะไรหรอคะ
Ah, don't even.
เฮล่าได้รู้ความพึงใจ ทำไมยังไม่เห็นรู้เลย คุณยังไม่บอกฉันเลยว่าคุณชอบสีอะไร
Shmeshel Klim.
ชมเชยการแต่งกาย
Yiklawoosh.
ฉันชอบชุดคุณมากเลยอะค่ะ
Uspa. Noba Shun.
มันน่ารักมาก
Twikena.
กุ้งกิ้ง
Shusha.
ประจบประแจง
Nami. Parsife.
แล้วก็ ถามเรื่อง สุขภาพนะคะ
Ah, Kibeba.
โอ้
Sabao.
เขาเป็นคนทะเยอทะยาน พูดให้จิตแจ่มใส
Sabao Yosef.
เล่าเรื่องน่าฟัง
Ah, Shosha.
อ่ะ เราจะคุยไปเรื่อยๆก่อน
Bastor. <laughs>
ไม่นะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉันเพิ่งไปเจออะไรน่าขยะแขยงมา คือเราถามถึงสุขภาพเขานะคะ
Ponka trip the flip.
แล้วก็
<laughs> If it's a man,
ชมเชยรูปลักษณ์อุ๊ยทักษะไหวพริบเรา
Sabraba, a plea. Shoo.
ถึงระดับ 3แล้วค่ะ
He's a Inkmo. Shumi.
ถามเรื่องความพึงใจ
Quippa. Start the bay Quippa.
ในแรงดึงดูดนะคะ ว่าเขาชอบผู้หญิงประมาณไหน
Wivu. Tornero. Huh? Tokibu. <laughs> Siwa.
อ่ะ คุยไปเรื่อยๆ จีบ
Simfa. Lord.
ขยับเข้าใกล้ อุ้ย ใครเนี่ย ซิมผู้ถ้ำมองนะคะ อุ้ย เขาไม่แอบถ้ำมองเราอะ ดีนะ เราไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย อยากไล่ไปเลยอะ หลังจากผ่านช่วงเวลาอันเงียบงันสักพักหนึ่ง จอนนี่ได้แสดงท่าทีให้เห็นว่าเขาไม่มีสิ่งที่จะพูดให้เฮล่าพอใจได้อีกแล้ว บางทีเฮล่าอาจจะเป็นสิ่งที่ดูดมากพออยู่แล้วในสายตาของจอนนี่ อุ๊ย เขาชอบเราแหละ เดี๋ยว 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 อย่าพึ่ง ใจร้อนมากเลยอ่ะ ชวนออกเดทก่อนดีกว่าเนาะ อย่ารีบ อย่ารีบ อุ๊ย น้องยังไม่ได้ใช้อันนี้เลย แต่ซื้อมาแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวชวนออกเดท จอนนี่คะ คุณจอนนี่
Fella
เราลองไปเดทกันก่อนจะมีเซ็กดีไหมคะ
Hoo, Harpin.
โอ้ย ถึงแล้วนะคะ สวนออะไรนะ <laughs> สวนอะไรสักอย่าง เราจะมาเดท ขอ โอ้โห ขอไม่ได้ซะด้วย อ่ะ ขอโต๊ะนี้แล้วกัน ไม่ได้อีก ขอโต๊ะนั่ง ป่ะ ทำไมมีแต่ให้ใส่ชุดแบบนี้เยอะจังเลย <laughs> อุ๊ย ร้านนี้สวยมากเลย ดูสิ ขอโต๊ะนั่ง1ตัว แล้วก็ให้ซิมทั้งคู่รู้สึกมีเสน่ห์ในเวลาเดียวกัน น้องยังคงคันรุนแรงอยู่นะคะ อุ๊ย เธอดูร้านนี้สิ
Zul. Yelmo.
ฉันขอโต๊ะสำหรับ2ที่หน่อยค่ะ
Ah, Conqueror.
อ๋อ
Vadi.
เชิญเลยค่ะ คุณผู้หญิง
Yana Rish.
แล้วก็ไปสั่งอาหารให้ตัวเองและคู่เดทนะคะ
Uh-huh.
โอ้โห ดูร้านดิ น่ารักอ่ะ โอ้โห จอนนี่ คนแต่งตัวอย่างนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ ดูดิ สวยใช่ไหมล่ะ โอ้โห เป็นเรือนกระจกแบบว่า สวยอ่ะ โอ้โห มีลานจอดรถ เป็นไงล่ะ เก๋มาก
Zifka.
ได้แล้วค่ะ
Dimpish.
โต๊ะของคุณ เชิญสั่งอาหารได้ตามสบายเลยนะคะ
Yebony. Afro.
ขอให้อร่อยนะ โอเค เดี๋ยวฉันจะอร่อย <laughs> คุณคะ คุณจะถื
Larfa! Taro!
ออะไรคะ เงินเราเยอะแล้วอ่ะ เราจะเลี้ยงอะไรเขาดี เลี้ยงกาแฟให้ผู้ชายนะคะ แล้วเอาดอกชาคาโมไมล์ให้เราเอง ผู้ชายกินปอเปี๊ยะทอดไปเนาะ ส่วนเราจะกิน อุ๊ย ไม่อยากกินเยอะอะ เดี๋ยวอ้วน อันนี้ไหม ผักพริก เออ ผักพริกก็ได้ 29 ซิมเรียน สั่งอาหารนะคะ รอเขามาจดเมนูอาหาร แล้วก็เข้าหาด้วยเรื่องอาหารอีก เดี๋ยวเรารอ
Archie
คนนี้ใครอะ
Kama.
สมรกั
Absum.
บใครอะ
Wanna fesh.
คนนี้ กิตติทรงคุณธรรมกับสมรทรงคุณธรรม
Philippa. Oh.
พ่อแม่ของโชคแน่เลยอะ ฉันว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ <laughs> ท่าทางการจัดเมนูของคุณแปลกๆนะคะ
Winde.
คุณจะถือแก้วอีกนานไหมคะจอนนี่ สนทนาอย่างลึกซึ้ง2ครั้ง
Mullaby.
ไหนอะ
The skin on the
สนทนาอย่าง
Uh-huh.
ลึกซึ้ง
Leva.
Wanush Harfse
Oh, Mistel.
แล้วก็
Kushbafimse
เดี๋ยว
Ro.
Vadish.
Yeah.
คุยเรื่องตลกกับเขาดีกว่า
Branca Flanobo.
พนักงานมารับเมนูหรือยัง
Planar.
คลอเรีย
Lavar.
Oh, Jarbin.
โอ้ย พนักงานร้านนี้สวยแท้
Uba Mubna Mubna.
พ่อครัวแม่ครัวเหรอคะ ไม่มีหรอ
Dear boy.
พ่อครัวแม่ครัวไปไหนอะ เอาเชฟ เชฟคะ คุณควรไป โอ้ย เชฟก็ดูดีนะเนี่ย แต่อวบไปนิดนึง ใช้ได้ใช้ได้
Zoya Malaba.
อ่ะ เดี๋ยวฉันจะคุยกับคุณเรื่อง
Kissable. Oh.
สนทนาอย่างลึกซึ้งอีกรอบหนึ่ง
Tanoba Fanoy.
แล้วก
Shmizo.
็
Clint.
อะไรอีกดี พูดตรงๆเลยนะคะว่าเราเนี่ยเป็นสเปคของจอนนี่เขาเลย
Shmizo. Gaba Mooney Hish.
Hana Kletz.
แล้วจอนนี่ก็เป็นสเปคของเราเช่นกัน
Turnoy. Yips.
Fina.
Moy.
อ่ะครบ
Gilna Moosh.
แล้วก็คุยตรงนี้ให้ครบ10
Why?
เฮล่าได้รู้ว่าจอนนี่ยังโสดนะคะ อ่ะเชฟมาทำอาหารสักที วีครบแล้วว่า เหลือแค่ รออาหารมานะคะ โอ้โห ร้านนี้ทุกคนดูจัดเต็มเหมือนกันนะคะเนี่ย เจ๊คนนี้ เบลล่า สวยขึ้นนะคะ คนนี้ก็หล่อขึ้นค่ะ ดูกล้ามโต ไหนเราลองเช็คซิความพึงใจของเรา เอ้า อาหารมาแล้วนะ มาไวมากอะ แรงดึงดูด อ้าว มันเช็คไม่ได้เหรอ
Doki. Slow.
เรานั่งกินข้าวด้วยกันก่อนดีกว่านะคะ จอนนี่ โอ้โห ดูหน้าอกน้อง พรุ่งนี้ทำการคัดนักแสดง
Neza.
โอเค
Boy
แล้วก็ทำอะไรอีก
Simbesi.
เข้าหาด้วยเรื่องอาหาร ตื่นเต้นเรื่องอาหารนะคะ
Malaba.
วิมือจุ่ม
Skinamasa.
มือจุ่มจาน
Kazor Toma.
<laughs>
Fazu. Yisla.
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
Yisla.
เดี๋ยวปล่อยให้เขาคุยกันไปก่อนนะคะ ตอนนี้การเดทของเราก็น่าจะสิ้นสุดแล้วนะคะ
Hello, Sneeb.
เราได้เหรียญทองแล้วอ่ะ อุ๊ย จะนวดทำไมคะ ไม่ต้องนวดหรอก เดี๋ยวเราเช็คบิลแล้วกลับบ้านกันดีกว่านะคะ
Hello.
หยุดทานแล้วจ่ายค่าอาหาร
Oh, bleach.
ฉันว่าฉันกินข้าวอิ่มแล้วอ่ะ
Zoya Malaba.
อยากกินของหวานต่อจังเลย สนใจไหมคะ
Sharba! Oh, name!
อ่ะเช็คบิล แล้วก็เดินกลับบ้านกัน จอนนี่คะ เดี๋ยวฉันไปรอคุณที่บ้านนะคะ โอเคไหม โอ้ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะตามคุณไป โอ้โห อุ๊ย
Mr.
เดี๋ยว ก่อนอื่น
Oh.
จูบแรกกันก่อนได้ไหมคะ เอ้ย เจ๊ ฉันอยากจะมีจูบแรกกับคุณนะคะ โอ้โห
Kasoy Baby.
อือหือ จูบแรกแสนหวาน เป็นไงคะ อุ๊ย เจ๊ เดินบังวิว ไป แล้วเราไปเจอกันที่บ้านนะคะ จอนนี่
Dabo, Shezel, Waba,
จูบต่อหน้าเด็กเลยอะ เฮ้ย ซิมผู้ท่อมมองมาอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวโทรชวนจอนนี่มาที่นี่ก่อน อ้าว
Lucas!
วาร์ปหายไปต่อหน้าต่อตาเฉยเลย
Yakana! Namiladu! Bledo Blofa!
อ่ะ จอนนี่จะรีบมานะคะ
Monamai.
โอ้ มาไวจริงด้วย อบกอด อบกอดเขาก่อน เดินไปด้วยความยั่ว ยั่ว
So, so.
โอ้โห คิดถึงจังเลยค่ะ ฉันว่าเราเข้าห้องกันไหมคะ
Monogaba.
ไหนๆแล้วก็จูบแรกกันแล้ว อุ๊ย ยังไม่ทันกดเลย อุ๊ย น้องใจร้อนมาก โอ้โห น้องคงแบบว่าเป็นอะไรที่ คือทั้งคู่ชอบพอกันมากจริงๆอ่ะ ไม่เหมือนโชคอะค่ะ คือโชคเขากว่าจะนู่นนี่นั่นได้เนี่ย ลีลามากเลย <laughs> นี่เขายืนทำอะไรกันอยู่อะ ยืนสั่งสอนกันอยู่นะคะ <laughs>
Bedomi Aprow.
Oh,
ถัดไปจาก
Fluffy.
ยั่วเย้าไปอีก
Niba Yammy.
อุ้ย
Zorb.
เราขึ้นคล่อมจอ
Ha.
เอ้ย จอนนี่นะคะ
Mm.
อือหือ ดูดดื่ม แล้วก็เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนเป็น
Dad.
ให้จอนนี่มาขึ้นเราบ้าง
Oh.
โอ้โห
Oh,
ตอนนี้ไม่รู้
me.
อ๋อ น้องแก้ผ้าแล้วเหรอ
Mm.
เฮล่า เฮไฮด้า กับจอนนี่กำลังร่วมเพศกันอยู่ อุ๊ย อ่ะ ทำรัก เอาแบบ อันนี้ สุ่มๆไป เดี๋ยวท่าอะไรอ่ะ
Mm.
เดี๋ยวนะ
Mm.
ท่านี้เราเป็น
Oh.
เฮล่าขึ้นไปไม่ใช่เหรอ <laughs> อ่ะ ทั้งคู่ก็กำลัง นี่นะคะ ตอนนี้เฮล่าอาจกำลังตั้งครรภ์ได้นะคะ เพราะว่าน้องไม่มีถุงยางเนาะ
Pinos
ส่วนจอนนี่ไม่รู้ว่าจอนนี่ได้ใส่หรือเปล่า
Oh,
ก็เดี๋ยว เขาบอกรออย่างน้อย 8 ชั่วโมง ก่อนพยายามร่วมเพศกับคู่ขาคนเดิมอีกครั้ง
Dag dag. Mm-hmm.
อ่ะ เราก็ปล่อยให้น้องทำกันไป อุ๊ย ไอ้นี่ซิมผู้ทำมองไม่มาเหรอ ทอมน่ะ ซิมผู้ทำมองทอมน่ะ
Funa.
ไม่มา ว่าสั้น อ่ะเปลี่ยนไปอีก
Ooh,
เปลี่ยนไปอีกเรื่อยๆ
Bafna.
ก็ปล่อยให้น้องทำกันไปนะคะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเนี่ย เราจะให้น้อง
Noi,
ฝึก
Dornoy,
เล่นกีตาร์ อุ้ยแล้วเราลืมถ่ายรูปคู่กับจอนนี่เลยอะตอนเดทอะ
Fluffy.
ใช่ไหม เพราะว่าเราถ่ายรูปคู่กับโชคไว้แล้ว แล้วเราแปะผนังไว้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับจอนนี่ไว้ก่อนเนาะ อุ๊ย แต่เรายังไม่ได้เป็นแฟนกับเขาเลย
Indaki.
เดี๋ยวเรามาเป็นแฟนกับเขาก่อนดีกว่า อ่ะ ปล่อยให้เขาทำไป เร่งความเร็วไปนะคะ เรียบร้อย
Yeah.
เรียบร้อยแล้วนะคะ
Fumu
ถ่ายรูป
Benorf.
Ah, Mushubate. Yay, boo.
ถ่ายรูปกับจอนนี่
Ah, Vadish.
โอเค
Vangu.
จอนนี่ คะ
Fibi Jongi.
เรามาถ่ายรูปกันเถอะ นะ
Oh, Harfin Wanu. Fambo Fuba.
โอ้น้องต้องการการอาบน้ำ
Spone Biff. Yadaboo. Olib.
แล้วก
Ah.
็
Shisma. Dopaga.
โอ้ยจูบแรก
Hanabi.
สัมพันธ์อันลึกซึ้ง
Fanofima.
คารุแลโอ้ย
Labar.
Hmm?
มีน้ำกามแห้งๆกลิ่นแรงติดอยู่บนเรือน
Mecca. Jarby.
Weasel Gabi.
ร่างของเฮล่าได้เวลาอาบน้ำแล้ว
Diva Lanoib.
Uh-huh.
โอเค
Obisha. Free Bono.
เปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนใส่ชุดอยู่บ้าน
Skiba Yamoob.
แล้วก็ ถ่ายรูปกับจอนนี่
<laughs> Sorbin Nurks.
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้ว
Shroby.
เมื่อเธอแนะนำตัวกับซิมใหม่ๆ
Sure.
เฮล่ามีโอกาสจะเริ่มความสัมพันธ์ด้วยระดับความเป็นมิตรที่สูงจากเดิมนะคะ ตอนนี้ค่ะ
Fineka! <laughs>
อ๋อ ติดตู้
Jarby.
เดี๋ยว เพิ่มเข้ากลุ่ม แล้วพากันมาถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่า มาที่นี่ด้วยกัน เอ้า ทำไมตอนเข้าคุณเข้ามาได้อะคะ แต่ตอนออกออกมาได้เหรอ
Rena.
เอ้า ติดตู้เฉยเลยอะ เฉยเลย เอ้า แล้วตอนเข้าเข้าไปได้ไง มาที่นี่ด้วยกัน เออ เข้าไปได้แต่ออกมาไม่ได้เว้ย คุณคะ ถ่ายรูปคู่กันดีกว่า
Shiloh Amida?
Oh, Suna. Anji.
Maya.
โอ้โห หน้ายังมีเหงื่ออยู่เลยนะคะ ดูซิว่าปรับแสง โอ้ย อันนี้ก็ขาวดี 1 2 3 4 5 กันเสียค่ะ กันเสีย อ่ะ เรียบร้อยแล้ว จอนนี่คะ เดี๋ยวฉันขอเซฟก่อนนะคะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวฉันเซฟ เสร็จแล้วก็สารภาพคนที่สนใจ จูบอย่างดูดดื่ม
Oh, bleesh.
Oh.
จูบมือ แล้วก็
Limbo.
Hmm?
ชวนให้เขานอนด้วยนะคะ
Mm. Mm. Mm.
สนทนาเรื่องการผูกมัดเหรอ ขอเป็นแฟนก่อนเลยค่ะ
Oh.
คุณชอบไหมคะ
Amuko.
เป็นแฟนกับฉันดีไหม
Thorm.
Bobanef?
อ่ะ จูบกันอีก
Ah.
Ooh, Kidepta.
ใช่ไหม อันนี้อะไร
Sneep.
คุย
Fuma Yips.
เป็นแฟนกันนะคะ โอ้ย ได้เลยครับ ผมอยากเป็นแฟนกับดาราอยู่แล้วครับ อบกอดเลย
Dead, dead.
ทั้งคู่นี่มีเสน่ห์เกินห้ามใจ อ่ะ คุณไปนอนได้เดี๋ยวฉันจะไปอาบน้ำ แล้วก็ใช้น้ำยากำจัดโลนนะคะ ชึบ อ่ะ แล้วเนี่ย เดี๋ยวคอยดูนะน้องก็จะหายคัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ค่ะ ใช้ยารักษาเห็นไหม หายคันทันที โอ้โห มัน Amazing มาก ไม่คันอีกต่อไปแล้ว เฮล่าเฮไฮด้าได้ใช้แชมพูกำจัดโลน ขจัดปัดเป่าเหล่าแมลงน่ากลัวที่อาศัยบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ออกไปได้แล้ว ด้วยผลลัพธ์ทรงพลังของแชมพู เธอจึงไม่ต้องกลัวว่าจะติดต่อโรคโลนซ้ำได้อีกสักพักหนึ่ง ก็แค่สักพักหนึ่งเนาะ กีตาร์ไปถึงไหนแล้ว ระดับ2อยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราเอารูปของ ไหนดูอันไหนคุณภาพดีนะคะ อันไหนไม่ดีเราก็จะขาย 2 ซิมโมเลียน 1 อันนี้อ่ะ โอ้ยแย่เหรอ คุณภาพปกติ ปกติ ปกติทั้งคู่เลยปะ ก็เดี๋ยวขายอันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ใส่กรอบนะคะ สีขาว เธอต้องการความสนุกอีกเหรอ ฉันว่าไม่ต้องการแล้วนะ ได้เวลามานอนละจ้า ไปนอนก่อน แล้วก็พรุ่งนี้มีงานต้องทำหรือเปล่า พรุ่งนี้น่าจะ ไม่มีอะไรนะคะ เดี๋ยวปล่อยน้องนอนไปก่อน ก็วันนี้ได้เวลาปิดคลิปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ใน EP ถัดไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Mm.